Magnolia's Diary สมุดบันทึกของ Magnolia เป็นหนี้แล้วจะมีไฟ แมกโนเลียอ่านกระทู้พันทิปหลายๆกระทู้ที่บ่นถึงอาการหมดไฟของตัวเอง เบื่อที่จะตื่นมาทำงานในทุกๆวัน ไม่อยากจะทำอะไรเลย โดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือน ซึ่งคนที่มาตอบคอมเมนต์ก็มีอาการเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่ เหมือนงานที่ทำอยู่ไม่ตอบโจทย์ชีวิต ไม่มีความสุข อยากลาออก แต่ก็นึกไม่ออกว่าจะไปทำอะไร ทำได้แค่บ่นกับตัวเองทุกวัน แต่เมื่อถามว่าจะแก้ยังไงดี หลายคนบอกว่าลองเปลี่ยนงานใหม่ บางคนเล่าว่าตนเองเคยลาออกแล้ว เบื่อเหมือนเดิม แถมเงินค่อยๆร่อยหรอลงอีกต่างหาก เปลี่ยนเป็นความเครียดแทน จนต้องกลับไปทำงานประจำตามเดิม คราวนี้ทำงานแบบยอมตายคาเก้าอี้เลยค่ะ ขณะที่วัยแกร่งบางคนลาออกมาอยู่เฉยๆ ก็ไม่หายเช่นกัน แต่กลับไปทำงานใหม่ก็ไม่ทันแล้ว ต้องหาอาชีพอิสระ ซึ่งก็ไม่ง่ายนัก แสดงว่าการลาออกมาใช้ชีวิตอิสระ อาจจะไม่ใช่คำตอบของการหมดไฟเสมอไป แต่ก็มีอีกหลายคนบอกว่า เขาคิดถึงหนี้ที่มีอยู่ ก็ฮึดสู้อีกครั้ง หยุดทำงานไม่ได้ เบื่อไม่ได้ บางคนเสนอว่าให้ลองเป็นหนี้อะไรสักอย่างดู แล้วจะมีไฟขึ้นมาอีกครั้ง เพราะหนี้คือภาระที่หยุดไม่ได้ ถ้าหยุดจ่ายก็หมายถึงภาระที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือดอกเบี้ยนั่นเอง จะเป็นสิ่งกระตุ้นให้เราต้องลุกมาทำงาน ไฟที่มอดๆอยู่ก็ลุกพลึบขึ้นมาโดยอัตโนมัติ บางคนแม้ยังรู้สึกว่าตัวเองเบื่อและหมดไฟอยู่ก็ตาม งานที่ทำก็ไม่ได้ชอบอะไรมากมาย ทำงานจนแก่ก็ยังไม่พบความชอบ หรือความต้องการในชีวิตเลย แต่เมื่อยังมีหนี้อยู่ก็ต้องทนทำต่อไปจนกว่าหนี้จะหมด หรือจนเกษียณแล้วหารายได้อื่นมาใช้หนี้แทน ต่อให้หาเงินหางานยากก็ต้องดิ้นรนมากขึ้น ก็น่าจะจริงนะคะ ถ้าไม่มีหนี้ก็ไม่มีสิ่งเร้าให้อยากทำงานขาดความกระตือรือร้น หมด passion อยู่ใน comfort zone ไปเรื่อยๆ ความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่เกิด แม้จะไม่เครียดเรื่องหนี้ แต่อาจเครียดที่ไม่รู้จะทำอะไรดีแทน ไม่ดิ้นรน จนบางทีก็แยกไม่ออกว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้น จริงๆแล้วหมดไฟหรือขี้เกียจกันแน่ แต่หากจะต้องเป็นหนี้เพื่อไม่ให้ตนเองขี้เกียจ ก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วยว่า ถ้าอยู่ๆเกิดหมดไฟใช้หนี้ด้วยล่ะ จะใช้ชีวิตยังไงต่อดี